แม้สถานการณ์โควิด สิบเก้า จะกลับมาระบาดในรอบที่ สาม แต่ชาว U ทู T ยังคงเดินหน้าทำภารกิจสู้ภัยโควิดในชุมชน ช่วยให้พวกเขาสามารถประเมินสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ในทันที หลังจากที่ทีมตำบลไผ่พระ ประชุมปรับแผนการทำงาน และกำหนดแนวทางภารกิจพิเศษโควิดวีค ทีมตำบลไผ่พระได้จัดกิจกรรมเชิงรุก โดยเน้นการเข้าไปเคลียร์พื้นที่ในโรงเรียน การทำความสะอาดเพื่อป้องกัน การลดการแพร่กระจายของเชื้อในบริเวณพื้นที่ต่างๆ ที่ตำบลไผ่พระได้กำหนดมาตรการ และการเตรียมความพร้อมในการใช้พื้นที่อย่างปลอดภัย ให้ความรู้แก่ประชาชน สำรวจความต้องการ และจัดหาอุปกรณ์ นับเป็นสิ่งสำคัญที่จะควบคุมเชื้อไวรัสได้ ทีมตำบลไผ่พระรวมพลัง รับมือโควิด สิบเก้า โดยร่วมกันศึกษาข้อมูล หาความรู้ทำความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับวัคซีน พร้อมเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้อง แนวทางปฏิบัติก่อนและหลังฉีดวัคซีน ให้ชุมชนมีความรู้ในการตัดสินใจที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีน รวมถึงการลงพื้นที่ สำรวจคัดกรอง คนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงในชุมชน หาแนวทางช่วยเหลือให้พี่น้องในชุมชน คลายข้อสงสัย ความวิตกกังวล อีกทั้งอำนวยความสะดวกให้พี่น้องชุมชนเข้ารับการฉีดวัคซีน ชาว U ทู T ได้ลงพื้นที่ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสี่ วันวิสาขบูชา ร่วมทำบุญกับชาวไผ่พระ ณ วัดนาคสโมสร
วันนี้วันวิสาขบูชา ก็คงไม่ได้เวียนเทียนนะ แต่เราก็รับฟังบรรยายธรรมคือการเทศน์ของสมภารของเรานะ สุทินัง วัตเมธานัง วัตถุทานัง ปัจจยทานัง อาสวัคยวา สุขังนิพพานปฏิโยโห โต สาธุ
สเต็ปหนึ่ง คลีนพื้นที่ เคลียร์เชื้อร้าย กำจัดเชื้อ ขจัดภัยโควิด กิจกรรมการทำความสะอาดพื้นที่เพื่อป้องกันและลดการแพร่กระจายเชื้อไวรัส ทำให้สภาพแวดล้อมสะอาด ปลอดเชื้อ ทำให้ตำบลไผ่พระของเราน่าอยู่มากขึ้น ช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค สเต็ปสอง การสร้าง safe zone เขตปลอดภัย ห่างไกลโควิด การเตรียมความพร้อมการใช้พื้นที่อย่างปลอดภัย ศึกษาคำแนะนำจากหน่วยงานสาธารณสุข สำรวจและกำหนดบริเวณพื้นที่ และพฤติกรรมที่มีความเสี่ยง ออกแบบและเผยแพร่มาตรการใช้สถานที่ร่วมกันอย่างปลอดภัย
จำกันนิดนึงนะคะโควิดคืออะไรเอ่ย โควิดนะคะมาจากเชื้อโรคชนิดหนึ่งนะคะก็คือเชื้อโรคโคโรนาไวรัสนะคะพันธุ์ใหม่นะคะมันเป็นพันธุ์ใหม่เราเลยตั้งชื่อให้มันใหม่เป็นชื่อโควิด
อะไรอ่าอะไรอะไรก่อนเราได้ ของอาจารย์ที่ถือเป็นกลุ่มแรกของมหาวิทยาลัยนี้ทั้งหมดประมาณ หกสิบ คนนะครับ ร่วมกับ หน่วยงานภาครัฐต่างๆ เช่น กองทัพอากาศ
สเต็ป สาม จัดหาเครื่องมือให้พอและพร้อมกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า จัดหาและบริการจัดหาอุปกรณ์ให้พอและพร้อมใช้งานไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ ฉากกั้น และอื่นๆที่มีความจำเป็นต่อการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
อะไรนะคะ ส่วนผสมมีแค่นั้นพอกับน้ำเปล่าค่ะแค่นั้น ทีมไหนผสมครบหนึ่งต่อสาม ให้ใช้อุปกรณ์คนนะคะคน คนให้ ใช้อุปกรณ์ที่เตรียมไว้นะคะคนน้ำยา
รุกคลีนพื้นที่เคลียร์เชื้อร้าย สร้างความปลอดภัยในชุมชน
พวกเรา ยู ทู ที อยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆค่ะ
มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆ
โดยวัคซีนที่รัฐบาลนำเข้ามาทุกชนิด
เป็นวัคซีนที่มีคุณภาพ
ได้รับรองจากกระทรวงสาธารณสุขว่าปลอดภัย
ซึ่งเป็นวัคซีนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก
ทุกวันนี้มีคนฉีดไปแล้วหลายสิบล้านคน
นอกจากนั้นยังเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
ให้กับประเทศไทยของเรา
เข็มฉีดยาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด